มันปากเบี้ยวมันนอนกัดเนี่ย
สวัส ดีครับทุกโอ้ยเงียบๆหน่อย
เอาออกเลยได้ไหม
สวัสดีครับวันนี้ผม เปิดตัวอยู่ในแมปจินจัง The Movie อันนี้ก็จะเป็นห้องทานตะวันมาดูกันเลย นี่ห้องทานตะวันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยห้องของชินจังนะ อันนี้คือ เมื่อกี้เป็นห้องของคุณนชิ คุณครูเลยนะ โยชินากะนะครับหรือว่าโยชินางะนะครับ อันนี้เป็นห้องของครู มัตสึสกะนะครับอันนี้เป็นห้องของครูมัตสึสกะครับก็คือห้องกุหลาบครับ ห้องของตัวร้ายครับเป็นชื่อชีตาครับ ไปครับ อันนี้คือห้องกุหลาบอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือห้องซากุระนะครับห้องซากุระเป็นห้องของคุณครูอาเกโอะครับ นี่มีกระเป๋าเด็กนักเรียนด้วยครับแล้วก็มี ทำแบบเลยทำแบบเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นล็อกเกอร์วางรองเท้า อ๋อตรงนี้เป็นหอโดมเป็นหอประชุมนะครับตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมนะครับทุกคนก็ไปดูในแมป ตรงนั้น คนก็ไป search หาดูนะเนี่ย นี่ห้องน้ำนะ นี่คือห้องน้ำ นี่ห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายเป็นห้องน้ำของคุณครูนะครับ เดี๋ยวผมพามาทวนตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ผมพาไป ดูห้องน้ำเด็กอนุบาล นี่คือห้องประชุมนะครับ นี่คือห้องประชุม คือห้องประชุมนะครับ เป็นห้องทำงานนะ ของคุณครูโยชินานะคุณครูอาเกโอะคุณครูมาซูซากะแล้วก็คุณครูใหญ่นะครับ กลับไปดูห้องน้ำห้องแรกกัน ห้องน้ำ นี่นะครับ ห้องน้ำของห้องทานตะวันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนจำตอนที่ชินจังอ่ะ ไม่ใช่ตอนที่ นารุโอะคุงกับคาซามะมาเล่นซ่อนแอบแล้วก็มาหลบตรงนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะครับ ห้อง กุหลาบครับ ห้องกุหลาบก็จะ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำหายากอยู่แล้วในห้อง โอเค ห้องกุหลาบผ่านไป ต่อไปห้องซากุระครับ ห้องซากุระห้องซากุระ อยู่ฝั่งนี้ไงนั่นไงห้องน้ำ ห้องน้ำทุกคนก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอ้แต่ของครูอาร์เจโอไม่เหมือนกับเพื่อนเลยอะ มี รูปปลารูปปูด้วย มี อ่างล้างมือสองอ่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เฮ้ยตรงนี้มี เฮ้ยมีไอ้อันนี้ด้วย ชื่อมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับแต่ผมพาไปดูเล้าไก่หลังโรงเรียนข้างๆโรงเรียนนะครับ นี่เล้าเป็ดเล้าไก่นะครับ นี่เป็นเล้านี้ สามารถเปิดประตูได้เลยนะทุกคน แล้วก็ปิดประตู นี่ครับชึบ ชึบ ขึ้นมาครับ ลื่นสไลดิ้งเอ้า โว้ไม่ลื่นเลย อันนี้คือแพนด้าใช่ไหมครับที่ แพนด้าที่มันนอนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วพวกชินจังก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ตอนนั้นน่ะ เนี่ยข้ามกดเถื่อนไปเลย นี่คือสนามเด็กเล่นที่พวกชินจังชอบมาเล่นพ่อแม่ลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอุโมงค์นะครับที่ตอนนั้นน่ะตอนที่มันเล่าเรื่องอะไรนะ ตอนที่ คนเหมือนกันน่ะคนที่มีสองคนน่ะนั่นแหละ ก็จะมานั่งรวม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 กันตรงนี้ตรง ค่ำๆนะครับ ก็จะเหมือนเลยนะ ก็ใครวะเนี่ย จะไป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 จ้ากะลีปาปิโลปีซาลี ซาเซอาบิบลิลิลิเซอาลิโกซา โก ดะเตโตฮิโมโน บิบิลิบิลิบิลิบิจิกะโทบะกะเนโกเดเนโน โอเคครับวันนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับบายสบุยครับบายสบุยบายสบุยมากมากครับ บุยบุยเข้ากอย่าไปแล้ว